เดี๋ยวคุณผู้ชมเน็ตหลุด ท่านครู คุณดูการอัปเดตแล้วมันมีก็อดซิลล่าอย่างนี้ คุณนึก คิด ก็อดซิลล่าเนี่ย อาม่ามันอนิเมะ แต่มันไม่เนี่ยเพื่ออะไรวะมันได้มันก็อนิเมะเหมือนกัน งงนะ เอาอะขอกราบคุณผู้ชมครับผมวันนี้อยู่กับช่อง RTR ผม ที่ผมพูดมาคุยกับสองครับผม คุยโทรศัพท์ครับผม วันนี้ผมจะมาอวดครับผมคือมันจะ แล้วก็ผมจะมาอวดด้วยครับผมอันที่หนึ่งคุณผู้ชมดูนี่ นี่มังกรผม อันดับสวินนะผม ผม ได้ ที่ผมได้มาจากอันเนี้ยบาร์บีอ่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นมันมีท่านี้ด้วย มันมีท่านี้ด้วยแล้วผม ไม่เคยเห็นท่านี้ไหมล่าสุดกับจีเลนน่ะ นั่นจีอ้าผมเคยดูครับผม แล้วก็มีดาวกระจายด้วย คือผมอ่ะเป็นโหดที่สุดในเกมอนิเมะเลยครับผม ใครหูโกคู เท่เลย เยส เอาจากไหนวะ มีราโก้น้อยด้วย เอาเนี่ยราโก้มังกรชื่อราโก้ครับผมเอาเนี่ยที่ผมจะบอกไอ้สองสองไม่เชื่อ คราวนี้มาคนที่โหดเท่ากับผมทวนไหม เฮ้ยอุซุยเทนเกน อันนี้ผมจะสุ่มเนี่ยมันง่ายมากครับผม บางทีไม่ง่าย ทันจิโร่ผมฟาร์มซื้อทันจิโร่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผม เดี๋ยวผมฟาร์มมันครับ ใช้มังกรนั่น ใช้มังกรผมเลย มังกรผม มีคนว่าเฮ้ยทำไมมังกรที่เท่วะเขาบอก ผมตั้งแต่ผมยังไม่เปิดคลิปเลยครับผมเฮ้ยผมไปได้วะ อ๋อ มันเจอโลกตอนนี้ที่ผมจะบอกคุณผู้ชมครับผม มาเข้าด้วย สินค้าของไอแล้ว ลบยังไงวะ ผมจะเอาไงวะเนี่ย มันมีไอมาน่ะ วันนี้ผมก็ไอแล้ว อันนี้ผมก็ไอแล้วแหละ วันนี้ผมไม่มีตังค์ด้วย อันนี้ผมออกโรงไม่ได้ครับผม อันนี้ผมเยอะเกินไปครับผม เล่นแบบนี้ตั้งนานนะครับผม ขอจบคลิปไอ้แค่นี้ก่อนครับผมกลับมาที่ภาค2ครับผมไปครับผม ไปครับผมบ๊ายบาย